สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์ Bangkok Food Expo 24-30 พฤศจิกายนนี้ ขนมจีนจ้า น้ำแกงป่า แกงเขียวหวาน แกงกะทิ และตามด้วยแกงไตปลา และนี่ก็คือขนมจีนและก็ไข่ต้ม ผักค่ะผัก ขนมค่ะ ช็อกโกแลต260 บาท ชีสก็260 บาท ชาเขียว ชาไทย ขนาดเล็ก120เอ้ย140 บาท หมูกระด้งจ้า
หวานหมูเค็มค่ะคุณพี่ค่ะกล่องละ200 บาทเลยจ้า
จ้า หมูเค็มแบบดั้งเดิม หมูกระด้งกรอบ สนใจสักกล่องไหมหญิงโบ
ได้ค่ะกล่องละ200 บาทเลยค่ะร้อนๆเลยนะคะ
หมูกรอบค่ะ หมูกรอบ อากง ข้าวแตนถุงละ40 บาท3ถุง100นี่น่ากินมากๆ ขนมสาลี่แม่จำเนียน อ๋อ <laughs>
แวะชมเมนูก่อนได้ค่ะ
ไซตามะค่ะ บูธอยู่ที่เดอะมอลล์นะคะ
มีหลายเมนูให้เลือกเลยนะคะแวะชมเมนูก่อนได้จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ ข้าวหลามจิ๋วบางคนที20 บาท ต้มมัดจ้าข้าวต้มมัด20 บาททอดมันปลากรายทอดมันปลาหมึกทอดมัน ผลไม้จ้าอะโวคาโดนิวซีแลนด์ ฝรั่งลำไย
จ้าถ่ายได้เลยค่ะสตรอเบอรี่เห็นไหมสวย
สตรอเบอรี่190เชอรี่450 อาวุ่นกล่องละ250ลูกชุบจ้าลูกชุบสดๆใหม่ๆสายไหมจ้า จ้าเขียวหวานไก่ เขียวหวานปลากราย เขียวหวานปลากรายยอดมะพร้าว ขนมจีน3อย่าง100กล่องเดียว40 บาท ราดหน้าจ้าราดหน้าเส้นกรอบในตำนาน กุ้ยช่ายทอดจ้ากรอบๆอร่อยอร่อย ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะสด ชูชิจ้า แกงใต้ แกงใต้ขอถ่ายนานหน่อยเพราะว่าของชอบ แกงส้มรสใต้แท้ มีแกงส้มชะอมแกงส้มปลาช่อนนี่น้ำแกงส้ม แล้วก็มีสตอเรียบร้อย หมูหวานจ้าหมูหวาน ส่วนตรงนี้ก็คือสตอผัดกุ้งสตอผัดกุ้งก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ นี่เส้นน่ากินมาก ยำแหนมจ้ายำแหนมสด ข้าวคลุกกะปิก็มีค่ะ ข้าวคลุกกะปิเป็นกองๆนี่น่ากินมากขนมเบื้องใส่ไข่ยักษ์มากเลย เบื้องขนมเบื้องใส่ไข่ นี่สตรอเบอรี่ ไก่ย่างจีรพันธ์ มีข้าวด้วยข้าวหมก ขนมวุ้นจ้าวุ้นผ่าไฉไล มีหลายสีหลายชั้นเชอรี่เอาสักกล่องไหม เดี๋ยวซื้อไปฝากนะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนจ้า นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มหอยจ้อ จ้อปู3 ลูกร้อย นี่ เยอะมาก ขนมครกเศรษฐี ลูกลานก็มีค่ะ50 ปี50 ปีออกลูกหนึ่งครั้ง ลูกตาลลอยแก้ว นี่ขนมหวานไทยๆ บัวลอยบัวลอย บัวลอยไข่หวาน น่ากินมากๆน้ำพริกปลาช่อนน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาสลิด น้ำพริกแม่หนิง จ้า แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม กินแล้วไม่แก่กินแล้วหนุ่มตลอดชีพ รสเผ็ดมาก เต้าหู้เห็ดไม้ละ10 บาทเรากินได้เต้าหู้ เห็ดก็กินได้ นี่หมู เราไม่กินหมู แซ่บๆฝรั่งค่ะฝรั่งไส้แดง มีน้ำจิ้มด้วย พริกเกลือพริกเกลือมีหลายแบบน่าอร่อย ของดองก็มีค่ะ น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานปลาร้านัวๆ ขาวน้ำผึ้งแพ็คละ100ส่วนตรงนี้180นมเปี๊ยะ ครองแครง เดอะมอลล์เอ็กโอ อะลิปัง ข้าวเหนียวถั่วดำ ชุดละ20โอ้ยชุดละ40 บาท ข้าวเหนียวถั่วดำค่ะ บรรยากาศรอบๆบริเวณแถวนี้ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม